ก็เรียกได้ว่าความรักมั่นคงคบกันมาอย่างยาวนานถึง10 ปีสำหรับพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขและแฟนสาวนอกวงการโฟมที่ผ่านร้อนผ่านหนาวและเจอดราม่าหนักมากตั้งแต่เปิดตัวว่าคบหากันแต่ทั้งคู่ก็จับมือฟันฝ่าอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ด้วยดีค่ะล่าสุดเจมส์จิรายุก็ขอแฟนสาวโฟมแต่งงานแล้วค่ะท่านผู้ชมโดยโพสต์ใน IG ว่าความรักของเราก็เดินทางมาถึง10 ปีแล้วนะด้านแฟนสาวถึงกับร้องไห้พร้อมตอบตกลงสวมแหวนแต่งงานคนในวงการบันเทิงเพื่อนพ้องน้องพี่รวมถึงแฟนๆก็ได้แห่เข้าไปแสดงความยินดีกับเจมส์จิและสาวโฟมอย่างมากมายและหนึ่งในนั้นก็คือดารารุ่นพี่สาวสวยนางเอกประกบคู่คนแรกของเจมส์จิเบลล่าราณีค่ะซึ่งเธอได้เข้าไปคอมเมนต์ว่ากรี๊ดด้านแฟนคลับก็เข้ามาแซวต่อเลยว่ารองานแต่งของเบลล่าอยู่นะไม่พอแค่นั้นค่ะเพจดังอย่างเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันเหน็บหนาวก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแซวเบลล่าที่รุ่นน้องอย่างเจมส์จิชิงแต่งงานไปก่อนด้วยว่าพี่หมื่นวิวจะไปร่วมงานแต่งด้วยไหมนะนับได้ว่าเบลล่าก็เป็นนางเอกสาวที่เจมส์จิรายุเคยยอมรับว่าสนิทที่สุดเพราะอาจจะด้วยว่าเบลล่าคอยสอนคอยแนะนำคอยไปรับไปส่งเจมส์จิและคอยดูแลเจมส์จิเหมือนน้องชายคนหนึ่งในตอนที่เจมส์จิได้เล่นเป็นพระเอกเรื่องแรกในละครคุณชายพุทธิพัฒน์และเบลล่าก็เล่นเป็นนางเอกเป็นกล่องแก้วค่ะและแอดก็คิดว่าตอนแรกๆที่ทั้งคู่มีกระแสคู่จิ้นจิราณีต้องบอกเลยว่าเป็นการจิ้นแบบน่ารักมากพวกเขาสองคนมิตรภาพที่มีให้กันก็คือเป็นแบบพี่สาวน้องชายจริงๆค่ะแอดก็ขอแสดงความยินดีกับเจมส์จิรายุและโฟมด้วยนะคะส่วนทางด้านแม่นายแฟนๆก็รอรุ้นโมเมนต์พี่หมื่นล้านขอแต่งงานอยู่นะคะ